สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไลฟ์นี้ Magrood จะมา แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายสวีเดนนะคะ เพราะว่า คนไทยในสวีเดนเนี่ยนะคะมีหลายคนนะคะที่โพสต์เตือนนะคะโพสต์เตือนเวลาตัวเองโดนหลอก แล้วก็ มีความหวังดีอยากจะเตือนคนอื่นแต่ได้อีกมุมนึงบางคนอาจจะไม่ได้หวังดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจอยากจะประจานคนที่เขาโกงเราด้วยนะคะก่อนที่จะโพสต์ประจานคนหรือก่อนที่จะโพสต์เตือนคนโดยเอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรพาสปอร์ตของเขามาเผยแพร่ที่ Facebook หรือโซเชียลมีเดียอะไรเนี่ยนะคะอยากจะให้ลองฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ไลฟ์นี้ใครถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะช่วยแชร์ไปด้วยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะคะ หัวข้อตั้งหัวข้อซะน่ากลัวเลยก่อนโพสต์ประจานคนลองฟังคลิปนี้ก่อนนะคะรวมทั้งคนที่จะโพสต์เตือนคนอื่นโดยการให้ รายละเอียดผู้กระทำผิดแบบว่าตามตัวถึงบ้านเลยอย่างนี้อันตรายนะคะอยากให้ฟังกันนะคะเพราะว่าเราอยู่สังคมใหม่อยู่สังคมใหม่การรู้กฎหมายบ้านเขาเนี่ยแล้วพอรู้แล้วเราค่อยเลือกว่าเราจะทำยังไงเนาะรู้แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีกว่าทำไปโดยไม่รู้นะคะอย่างน้อยเราก็จะรู้ผลที่จะติดตามมาหรือรู้ความรู้ความเสี่ยงให้เราประเมินความเสี่ยงก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะใครที่ฟังอยู่ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจกฎหมายสวีเดนคนที่สนใจเรื่อง ชีวิตในสวีเดนนะคะแล้วก็ภาษาสวีเดนด้วยโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ อืมมาฟังกันนะคะ So หัวข้อคือทำตัวเป็นศาลเตี้ยนะคะเอาชื่อรูปเบอร์โทรเขามาโพสต์เตือนตัวเราเองเนี่ยเสี่ยงที่จะโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะคะซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลให้ Magrood ลบกระทู้ที่มีการเอารูปเขามาเผยแพร่ในห้องที่ Magrood เป็นแอดมินนะคะแล้วก็เกรงว่าคนจะเข้าใจผิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ Magrood แบบถือหางคนทำผิดเหรอไม่ได้ถือหางนะคะเพราะ Magrood ก็เสียหายเหมือนกันนะคะเพราะคนที่เขาหลอกนี่คืออ่าเขาหลอกขายหนังสือใบขับขี่มือสองนะคะ Magrood เสียหายหลายต่อแต่ถึงเราจะเสียหายหลายต่อเราก็ไม่ยอมที่จะเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายเองอันนี้อยากจะอยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยความหวังดีนะคะ ความเสียหายก็ส่วนหนึ่งแต่อย่าเสียหลายต่อเสียรู้เสียโง่เสียเงินเสียใจไปแล้วเสียความรู้สึกไปแล้วอย่าให้ตัวเองต้องไป เสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายนะคะมาดูนะคะข้อมูลตรงนี้ Magrood เอามาจากเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ Göteborgs-Posten นะคะ เกียเพียพุง เอส อี ฟังเสร็จแล้วกรุณาไปเยี่ยมชมเว็บของเขาด้วยนะคะไปเยี่ยมชมเว็บของเขาด้วยนำข้อมูลมาจากเว็บของเขานะคะเขาบอกว่า experten Experten แปลว่าผู้เชี่ยวชาญ Uthängning på nätet kan vara förtal Uthängning på nätet kan vara förtal การเอาคนมาแขวนประจาน Uthängning แปลว่าแขวน แขวนประจานหรือแขวนนั่นแหละ แขวนประจานนั่นนะคะ การเอาคนมาแขวนประจานทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ อาจจะเข้าข่ายเป็นข้อหา förtal förtal แปลว่าหมิ่นประมาทนะคะ förtal โอเคนะอ่า Många efterlyser tjuvar på nätet utan att veta om att det är olagligt. Nu varnar rättsexperten allmänheten för att leka domstol. เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยนะคะประกาศตามหาหัวขโมย ประกาศตามหาหัวขโมยทางอินเทอร์เน็ต โดยที่ utan att แปลว่าโดยที่ไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายนะคะ การเอาคนมาแขวนประกาศตามหาเอารูปเอาอะไรเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะ Nu varnar, nu varnar rättsexperten allmänheten för att leka dom, domstol ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเนี่ยเตือนเตือนประชาชน เตือนสาธารณชนนะว่าอย่าทำตัว leka domstol domstol แปลว่าศาล leka แปลว่าเล่น เล่นศาลหรือทำตัวเป็นศาลเตี้ยนะคะ โอเคนะเขามีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเราเอาข้อมูลเข้ามาได้ไม่หมดนะคะ อยากให้ไปอ่านเองนะคะอ่าเขาบอกว่า jag avråder starkt från att själv leka domstol avråder แปลว่าไม่แนะนำไม่แนะนำ råder แปลว่าแนะนำ avråder คือแนะนำไม่ให้ทำแนะนำว่าอย่าทำนะคะว่า avråder starkt från att själv leka domstol แนะนำว่าไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ ที่จะทำตัวเป็นศาลเตี้ย leka domstol นะคะ Även om det finns en dom แม้ว่ามันจะมีคำพิพากษาออกมาแล้ว som fastställer att det är sant får man inte lägga upp något som talar om att personen i fråga är brottslig eller moraliskt förkastligt ฟังนะ แม้ว่าจะมีคำพิพากษาออกมาชัดเจนแล้วนะคะ ยืนยันมาแล้วว่าสิ่งที่เราเอามาโพสต์เนี่ยมันถูกต้องว่าคนนั้นทำผิดจริงศาลตัดสินว่าเขาผิดจริง เราก็ไม่สามารถอ่าตึ๊ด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 เราก็ไม่สามารถเอาข้อมูลมาโพสต์ได้นะว่าคนนี้เนี่ยเป็นแบบว่าอาชญากร หรือเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมนะคะ อันนี้เขาบอกชัดเจนนะคะ คนนี้ที่ที่มาให้ข้อมูลเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าอัยการพิเศษนะคะ อดีตหัวหน้าอัยการพิเศษนะคะ Man ska inte få extra straff utdelat i privat regi เขาบอกว่าคนที่ศาลตัดสินว่าผิดเขาก็รับโทษตามกฎหมายไปแล้ว หรือเขาจะได้รับโทษตามกฎหมายนะคะ เจตนาของสังคมเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้ต้องมารับโทษเพิ่ม extra straff นะคะ utdelat i privat regi ก็คือหน้าที่ลงโทษอาญาน่ะเป็นหน้าที่ของศาลนะคะ หน้าที่ของกฎหมายประชาชนด้วยกันเอง ไม่ต้องมาลงโทษกันเอง ไม่ต้องไปโทษลงโทษเขาซ้ำอันนี้คือคืออดีตหัวหน้าอัยการนะคะ กล่าวไว้นะคะ Det är rätten som delar ut straffet och det är det man har att förhålla sig till เขาบอกว่าผู้ที่ผู้ที่ ลงโทษกำหนดโทษนะคะ dela ut straff ก็คือแจกจ่ายโทษกำหนดโทษนั่นเอง คนที่มีหน้าที่ลงโทษหรือกำหนดโทษนะคะ ตัดสินโทษก็คือศาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเคารพต้องปฏิบัติตาม förhålla sig till ก็คือเคารพปฏิบัติตามต้องยอมรับนะคะ โอเคนะ ต่อไป แล้วเขาก็บอกอีกนะคะว่าขออนุญาตขออภัยที่ตัวเล็กนะคะ เพราะว่า Magrood ไม่ได้พิมพ์ใหม่ปวดแขน นะคะ ถ้าเกิดจะเอามาแล้วมันยุ่งยากนิดนึง Brotts แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเห็นว่าเอามาจากหนังสือพิมพ์ Göteborgs Posten หลังจากฟังเสร็จแล้วขอความกรุณา ฟังเสร็จแล้วกรุณาไปเยี่ยมชม เว็บไซต์ของเขาด้วยนะคะ เขาเพื่อที่เขาจะได้ได้ค่าค่าโฆษณานะคะ เกียร์พีเกียร์เพียพึงเสีย นะคะ เว็บไซต์นี้ ทีนี้มาดูนะคะ Brottsbeskrivningen för förtal har inte ändrats sedan nittonhundrasextiotalet นะคะ คือรายละเอียดกฎหมายบทบัญญัติหรือข้อความ เกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดข้อหานี้นะคะ ข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ Men nästa år kan den uppdateras แต่ว่าปีหน้ามะกรูดลืมดูว่าข่าวตั้งแต่วันไหนนะคะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการอัปเดต ตัวบทกฎหมายนะคะ Enligt en utredning gjord på uppdrag av regeringen föreslås bland annat en språklig modernisering นะคะ จากการตรวจสอบจากการตรวจสอบการทำรายงานนะคะ ซึ่งรัฐรัฐบาลเนี่ยมอบหมายให้คณะผู้ตรวจสอบเนี่ยทำมานะคะ เขาก็ทำรายงานเขาก็มีการเสนอว่า เสนอให้มีการ เปลี่ยนแปลงภาษาให้มันทันสมัยมากขึ้นนะคะ modernisering คือทำให้ทันสมัยทำให้โมเดิร์นมากขึ้น Konkret innebär det Konkret innebär det att uppgifter som sprids på nätet ska bedömas hårdare då de kan nå fler ถ้ากล่าวโดยสั้นๆ ง่ายๆ เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงกฎหมายใหม่ที่เขาจะทำในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็คือหมายความว่าถ้าเราโพสต์หรือเผยแพร่ข้อมูล รูปภาพทางอินเทอร์เน็ตนะคะ sprids ทำให้ข้อมูลมันแพร่กระจายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ก็จะต้องถูกตัดสิน หนักขึ้น คดีหนักขึ้น โทษหนักขึ้น เนื่องจากว่าข้อมูลตรงนี้มันแพร่กระจายไปได้เยอะถึงคนหมู่มาก โอเคนะคะ ต่อไป อันนี้แต่ว่าแต่ว่า คือคดีประเภทนี้คดีหมิ่นประมาทเนี่ย มันไม่ใช่คดีที่ ที่อัยการจะสั่งฟ้องเองนะคะ มันจะเป็นคดีที่ผู้เสียหายผู้ที่ถูกประจานเนี่ยสามารถที่จะที่จะฟ้องได้นะคะ คดีของสวีเดนเนี่ยมันจะมีแบบสองประเภทใหญ่ๆนะคะ คดีอาญาเป็นความผิดต่อแผ่นดิน หรือความผิดต่อส่วนตัวนะคะ โอเคนะ ก็คือมันก็ไม่ได้ง่ายนัก แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง มะกรูดก็เลยอยากให้รู้ไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยเลือกเองว่าจะรับความเสี่ยงนี้ไหมนะคะ ทำอะไรโดยที่เรารู้เนี่ยมันจะสบายใจมากกว่านะคะ โอเค ต่อไป มาดู ข้อมูลตรงนี้มาจากเว็บไซต์ Family มาจากเว็บไซต์แห่งนี้นะคะ ขอความกรุณาช่วยไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เขาด้วยนะคะ familjensjurist punkt se คิดว่านะคะ เว็บไซต์ชื่อนี้นะคะ ข้อมูลตรงนี้เขาคำถามมีประชาชนถามเข้าไปนะคะ ถามนักกฎหมายนะคะ ถามทนายหรือนักกฎหมาย บอกว่า får man sprida uppgifter om att någon begår brott มีคนถามไปว่าเราสามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูล แพร่กระจายข้อมูลเนี่ยนะคะ ว่ามีคนทำผิดกฎหมายได้ไหม คือถ้ามีคนทำผิดกฎหมายเนี่ย เราจะ เผยแพร่ข้อมูลได้ไหมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า i brottsbalken femte kapitel paragraf ett första paragrafen นะคะ ก็คือว่าในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะคะ บทที่ห้ามาตราที่หนึ่งนะคะ finns bestämmelsen om förtal มีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทนะคะ Det innebär att det kan vara brottsligt att peka ut någon som brottslig eller lämna en annan uppgift som är ägnad att utsätta denne för andras missaktning นะคะ ถือโอกาสเรียนภาษาสวีเดนไปด้วยนะคะ นั่นหมายความว่านะคะ การที่เราชี้ตัวคน ชี้ตัวคนใดคนหนึ่ง ชี้ตัวใครคนใดคนหนึ่งว่าเขาเป็นอาชญากร หรือเราให้ข้อมูลอย่างอื่นที่มีเจตนาเพื่อที่จะให้คนคนนี้เนี่ยนะคะ ได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยามดูถูกดูแคลนจากคนอื่น นะคะ อาจจะเป็นการผิดกฎหมายได้นะคะ อันนี้เขาบอกไว้นะคะ För förtal kan man dömas till böter นะคะ ถ้าข้อหา förtal ข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะ โทษของมันคือ เป็นโทษปรับนะคะ böter För grovt förtal kan man dömas för fängelse upp till två år ถ้าเป็นข้อหาหมิ่นประมาทที่เป็นข้อหาสถานหนักนะคะ ข้อหาร้ายแรงเนี่ยนะคะ grovt แปลว่าร้ายแรงนะคะ หรือสถานหนักเนี่ยก็อาจจะถูกตัดสินจำคุกได้ถึงสองปีนะคะ Det man bör komma ihåg är att man kan dömas för förtal även om det man berättar är sant. สิ่งที่เราควรจะต้องจำไว้ สิ่งที่เราควรจะต้องจำไว้ พึงระลึกไว้นะคะ ก็คือว่า แม้ว่าสิ่งที่เราพูดไปนั้น สิ่งที่เราบอกกล่าวต่อประชาชนคนอื่นเนี่ย มันเป็นความจริง แล้วก็ โดนข้อหาหมิ่นประมาทได้นะคะ Det kan alltså vara förtal att berätta att någon är brottslig även om personen faktiskt också är det นะคะ การที่เราบอกว่าคนนั้นคนนี้หรือว่าใครสักคนเนี่ยเป็นอาชญากร แม้ว่าเขาจะเป็นอาชญากรจริงๆ เขาจะทำผิดจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทได้ โอ้โห คนสวีเดนเขาพูดซ้ำ ซ้ำเหมือน Magrood นะคะ I vissa undantagsfall är det tillåtet att peka ut någon som brottslig om man var skyldig att uttala sig om uppgiften eller om det med hänsyn till omständigheterna var försvarligt att berätta detta. แต่ว่าเขาก็มีข้อยกเว้นอยู่นะคะ มีข้อยกเว้นอยู่บางกรณี undantag แปลว่าข้อยกเว้น fall แปลว่ากรณี มันก็มีกรณียกเว้นอยู่บ้าง vissa แปลว่าบ้างนะคะ บางอันบางกรณี มันก็มีข้อยกเว้นอยู่บางกรณีนะว่าอนุญาตให้ชี้ตัวคนใครคนใดคนหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นอาชญากรได้นะ ถ้าข้อยกเว้นกรณีที่หนึ่งคือ ถ้าเรามีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องให้ข้อมูลตรงนี้นะคะ หรือถ้าคำนึงถึงสถานการณ์โดยรอบ คำนึงถึงสภาพการโดยรอบแล้วเนี่ย คือว่าเหตุผลข้ออ้างของเรามันฟังขึ้นว่าหูยมาสมควรที่จะประจานมันนะคะ försvarligt ก็คือเราสามารถที่จะป้องกันตัวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ försvarligt คือฟังขึ้น มีเหตุผลที่ฟังขึ้นนะคะว่าสมควรที่จะบอกกล่าวเรื่องนี้กับคนอื่นๆต่อประชาชนทั่วไปนะ โอเคนะ คือถ้ามันเป็นการสมควรแต่ว่าคนที่ตัดสินว่าสมควรหรือไม่ไม่ใช่เรานะคะ พอเราพูดออกไปประจานคนออกไปแล้วเนี่ยอำนาจที่จะตัดสินว่าจะเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่ไม่ได้อยู่ในมือเราแล้วนะคะโอเคนะ Man måste då också kunna visa att uppgiften är sann eller att man hade skälig grund för den. ซึ่งกรณีเช่นนั้นนะคะ ถ้าจะเข้าข่ายข้อยกเว้นสองข้อเนี่ยนะ ก็คือว่าเราจะต้องสามารถที่จะแสดงให้เขาเห็นว่าข้อมูลที่พูดไปนะมันจริง ข้อมูลที่โพสต์ไปมันจริง eller att man hade skälig grund för det หรือเรามีเหตุผลที่เพียงพอที่สมเหตุสมผลที่จะต้องเผยแพร่ข้อมูลตรงนั้น I fråga om det varit försvarligt att berätta brukar man bland annat bedöma detta utifrån hur allvarliga påstående påståendena är, till vem de lämnades och i vilken situation eller med vilket syfte, vem som avsågs med uppgiften och vem som lämnade den นะคะ ในประเด็นในประเด็นว่าเอ๊ะมันฟังขึ้นหรือเปล่า มีเหตุผลฟังขึ้นหรือเปล่าที่จะเอาเขาไปประจานเนี่ยนะคะ เขาก็มักจะประเมินข้อมูลตรงนี้ประเมินนะคะว่าสมควรหรือเปล่าที่จะไปประจานเขานะ โดยดูว่าข้อกล่าวหาหรือคำกล่าวอ้างคำกล่าวของของผู้ที่เอาไปประจานเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหน allvarliga แค่ไหน ไปกล่าวหาเขาในข้อหาร้ายแรงหรือเปล่า เป็นต้นนะคะ แล้วเราเผยแพร่ข้อมูลนี้ให้แก่ใครบ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อดีตหัวหน้าอัยการเขาพูดเนี่ยคือในอนาคตเขาจะปรับโทษเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าประจานกันทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยโทษจะสูงกว่าเอาไปติดป้ายโฆษณาที่อีกาใกล้บ้านนะคะ เพราะจำนวนคนที่เห็นมันมาก แล้วของที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันแทบจะเอาคืนไม่ได้นะคะ ถึงจะลบแล้วมันก็ยังมีร่องรอยอยู่นะ อ่าแล้ว i vilken situation eller med vilket syfte คือที่เอาไปประจานเนี่ยนะคะ คือในสถานการณ์เช่นไร แล้วก็จุดประสงค์เพื่ออะไร i vilket syfte นะคะะคนที่ เอาไปแจ้งเขาก็มักจะบอกว่าเพื่อเตือนคนอื่น แต่ลองถามใจตัวเองลึกๆว่าเราต้องการเตือนเฉยๆ ด้วยความหวังดีโดยล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราต้องการอย่างอื่นด้วยนะคะโอเค ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ หมายถึงว่ามะกรูดไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมนะคะ ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะคะ อันนี้แค่พูดเรื่องกฎหมายเฉยๆ นะ Vem som avsågs แล้วเราเอาใครไปประจานเราหมายถึงใครนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นข้อมูลของใครนะ Och vem som lämnade den แล้วใครเป็นคนเอาข้อมูลมาเผยแพร่นะคะ Ju allvarligare påstående desto mer högre krav ställs på försvarligheten ยิ่งข้อกล่าวหาหรือคำกล่าวของเราร้ายแรงมากเท่าไหร่เนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีเหตุผล หนักแน่นมากขึ้นเท่านั้นในการที่จะ ให้เขาฟังขึ้นนะคะ ว่าควรที่จะเอามาแขวนมาประจาน นะคะ โอเค ก็ อันนี้จากอ้อเว็บไซต์นี้นะคะ เว็บไซต์นี้ นะคะ ช่วยเข้าไปอ่านข้อมูลของเขาด้วย ลองเอาไปฝึกภาษาสวีเดนด้วยนะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไม Magrood ถึง ลบ กระทู้ทุกกระทู้ที่ Magrood เห็นนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะไปลบยังไงนะคะ กระทู้ทุกกระทู้ที่ Magrood เห็น แล้วก็คอมเมนต์ที่เห็นว่ามีการเอารูปของของคนคนนี้นะคะ มา มาโพสต์ในห้อง เพราะว่า ไม่สนับสนุนให้เราทำผิดกฎหมายนะคะ ถึงแม้เขาจะทำผิดกฎหมายก็จริง สิ่งที่เราทำได้นะคะ คือไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ เก็บรายละเอียดพยานหลักฐานทุกอย่างไว้ แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ Magrood เคยทำคลิปอธิบายเรื่องการแจ้งความอย่างละเอียดแล้ว ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เคสนี้เนี่ย Magrood เคยเตือน เคยเตือนมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะคะ บอกว่าให้ระวัง ระวัง นะ อ่าระวังคนหลอกขายหนังสือใบขับขี่มือสอง คือหนังสือ popular มากค่ะ หลอกแล้วหลอกอีก ก็ยังมีคนโดนแล้วโดนอีกนะคะ มีคนหลอกขายหนังสือใบขับขี่มือสอง โอนเงินไปให้ไม่ได้สินค้า ก่อนหน้านี้เขามาประกาศขายเอง ตอนหลังเขาเปลี่ยนวิธีนะคะ คือ มีคนมาประกาศขายหรือมีคนมาประกาศจะหาซื้อหนังสือมือสอง แล้วคนนี้เขาก็ไปตกเบ็ด คือเขาเห็นเขาเห็นเหยื่อลอยมา เขาก็ติดต่อไปว่าของฉันมีนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ของฉันมีเดี๋ยวส่งไปให้ ก็มีคนโอนตังไปให้เขานะคะ เราซื้อหนังสือมือสอง เราซื้อได้ถูกนิดหน่อย แต่ความเสี่ยงก็มีนะคะ ความเสี่ยงก็มี โอเคนะ ก็สรุปแล้วก็เสียเงินไปหลายคนนะคะ สำหรับคนที่เสียเนี่ยอาจจะเป็นเงินจำนวนไม่มากนะคะ แต่คนที่ได้เขาเขาได้หลายคนเขาก็คงได้ไปเยอะนะ โอเค แล้วเสร็จแล้วก็ พอเกิดกรณีอย่างนี้คนที่ถูกหลอกใช่ไหมคะก็เสียเงินเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกเสียหน้าโมโหตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดก็เอาชื่อเอารูปเอาเบอร์โทรเอาข้อมูลเกี่ยวกับเขาเนี่ยมาโพสต์เตือนเพื่อนๆนะคะมาโพสต์เตือนเพื่อนๆแต่เราเองเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะโดนข้อหาหมิ่นประมาทก็ยังไงก็ขอให้ชั่งน้ำหนักนะคะระหว่างข้อ อ่าข้อดีข้อเสียนะคะแล้วถ้าเลือกที่จะทำก็ก็ขอให้เลือกบนพื้นฐานของความรู้นะคะไม่ได้เลือกตามพื้นฐานของอารมณ์เนาะโอเคก็มีเท่านี้นะคะมีเท่านี้ ที่ Magrood ทำนะคะก่อนหน้านี้ก็คือม Magrood บล็อก พอทราบว่าเป็นชื่อไหนชื่อ Facebook ไหนบล็อกนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยคือคนที่เขาจะโกงเนี่ยเขาก็มีวิธีของเขานะคะเขาก็มีวิธีเขามีเฟซไลฟ์เฟซเขาก็แอบแฝงเข้ามาซึ่งเราไม่อาจรู้ได้นะคะทางแอดมินไม่อาจรู้ได้ทั้งๆที่เราพยายามป้องกันสมาชิกของเราเต็มที่แล้วแต่สมาชิกก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แล้วตอนหลังล่าสุดก็คือไม่ทันได้บล็อกพอเขาหลอกเสร็จแล้วเขาก็ออกจากกลุ่มไปเองนะคะแต่ว่า คาดว่าเขาคงมีอวตารก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะถ้า ยังไงก็ขอให้ ระมัดระวังนะคะระมัดระวังอยากจะให้โฟกัสไปที่พฤติกรรม อย่าโฟกัสไปที่ตัวคนนะคะเพราะว่าพฤติกรรมโกงเนี่ย คือคนนี้เลิกโกงก็อาจจะมีคนใหม่โกงได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ให้ศึกษาเรื่องพฤติกรรมไว้เนาะแล้วก็ป้องกันตัวเท่าที่เราจะป้องกันได้แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ Magrood ก็ยังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะบางคนบอกว่าแจ้งความแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นก็แจ้งอีกค่ะนะคะทุกคนที่โดนควรจะไปแจ้งความนะคะเขาเก็บบันทึกไว้หมดนะคะเจ้าหน้าที่ที่แล้วเขาอาจจะเช็คบินทีเดียว นะ นะคะ อย่าท้อที่จะไปแจ้งความถ้าโดนแล้วไปแจ้งความนะคะทุกคนที่โดนควรจะไปแจ้งความแล้วก็ถึงวันหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเช็คบินเขาเขารวบยอดหมดทุกคดีนะคะโอเควันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ที่สวีเดนนะคะแล้วก็ ถ้ายังไงอ๋อลืมถ้ายังไงช่วยช่วยเขาเรียกว่าอะไรรีวิวเพจ Magrood ด้วยนะคะ ทำเพจมา สิบน่าจะสิบปีได้แล้วมั้ง กี่ปีจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ แปด แปดปี เจ็ดแปดปีนะคะยังไม่เคยขอให้ผู้ฟังรีวิวเพจให้ Magrood นะคะรบกวนช่วยช่วยรีวิวด้วยนะคะว่าดีไม่ดียังไงเพื่อที่อันไหนที่ดี Magrood ก็จะได้ทำต่ออันไหนที่ไม่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขเขียนคอมเมนต์เขียนคำแนะนำมาได้นะคะวันนี้พอเท่านี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ